โหลหนึ่งสองสาม
ห้าสี่สามอ่าอลิศครับมาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างครับความรู้สึกหน่อยครับ
ก็ อลิศรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ให้โอกาสอลิศมาร่วมงานนี้ด้วยค่ะมีความสุขมากๆเลยค่ะ
อืมอย่างเราก็ชื่นชอบเพลงในแบบย้อนลูกกรุงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะโดยส่วนตัวอลิศก็ได้ฟังเพลงลูกกรุงแล้วก็เพลงสุนทรภรณ์ตั้งแต่เด็กแล้วนะคะอลิศก็ได้ซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะก็เป็นเพลงที่มีความหมายกับอลิศมากๆเลยค่ะ
ครับ
เออเมื่อเมื่อกี้เพลงอะไรนะที่ร้อง
เพลงอะไรที่เราลองไป
ตะกี้เพลงดาวพระศุกร์ค่ะ เป็นเพลงที่ใช่ค่ะเป็นเพลงจากละครค่ะอลิศก็เป็นเพลงที่ซ้อมนานค่ะเพราะว่าเป็นเพลงที่อลิศรู้สึกว่าต้องแกะความหมายเป็นความหมายของแม่ที่แบบว่าเอ่อพลัดพรากจากลูกไปตอนเด็กๆค่ะอลิศก็เลยต้องแกะความหมายว่าแม่เขาจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ใช่ เหมือนเราร้องแล้วเราอินถ่ายทอดไปความเป็นแม่ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะก็อินไปกับเพลงด้วยค่ะ
แล้วแล้วละคร กับกับร้องเพลงตอนนี้คือชอบชอบอย่างไหน
อันไหนมากกว่ากัน
เออชอบทั้งคู่เลยค่ะอลิศรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับอลิศทั้งคู่เลยค่ะด้วยส่วนตัวอลิศก็อาจจะร้องเพลงมากกว่าแต่ว่าก็ชอบแสดงละครด้วยเหมือนกันค่ะ
อย่างเพลงตอนนี้จะมีซิงเกิลหรืออะไรเป็นของตัวเองไหมอลิศ
เอ่อตอนนี้จะมีเป็นงานร้องเพลงตามคอนเสิร์ตค่ะ
ครับอ๋อแต่ว่าละครก็คือมีตอนนี้มีอยู่ไหมครับ
ละครก็เอ่อกำลังรอเรื่องใหม่เลยค่ะ
ก็คือเราคุยกับทางช่อง
<laughs> ค่ะ
ทางคนละเรื่องทางโคเรียเออ
เอ่อคนละเซียมใช่ค่ะ
ก็ที่เราแบบต้องการอยากจะเล่นเป็นบทแนวไหนประมาณไหนอะไรยังไงครับ
เอ่อจริงๆอลิศก็เป็นคนที่ค่อนข้างซนนิดนึงค่ะก็เลยชอบแนวแบบว่าบูบูหรือว่าแนวแบบว่า แนวกากันด้วยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะรู้สึกว่าสนุกดีค่ะเวลาเล่นค่ะ
เออที่ที่ผ่านมารู้สึกว่าจะเจอบูทั้งนั้นเลย
จะเจอบูบูเออ
ใช่ค่ะเจอบูค่ะ
ไม่เคยเจอยูริยังใช่ไหม
ยังไม่เคยเจอค่ะ
ยูริ เออสนใจอะไรอย่างนี้ไหมลูกทางช่องเขาก็มีนะตอนนี้ยูริ
โอ้อลิศก็ได้หมดเลยค่ะรู้สึกว่าต้องขอบพระคุณทางผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสอลิศมากกว่าค่ะ
เออที่จริงเราชื่นชอบงานแสดงมันมันแบบว่าทำให้เราได้พัฒนาตัวเองหรือแบบความสามารถอะไรยังไงบ้าง
ใช่ ก็รู้สึกว่าการแสดงเป็นอะไรที่ทำให้อลิศพัฒนาได้ในหลายๆด้านเลยค่ะก็ทั้งความเข้าใจแล้วก็อลิศก็สามารถไปปรับใช้กับการร้องเพลงได้ด้วยค่ะ
ตั้งเป้าหรือว่า plan ไว้ในวงการบันเทิงเกี่ยวกับงานแสดงยังไงบ้างครับ
ก็อลิศก็อยากแสดงละครไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเอ่ออลิศมีความสุขเวลาที่ได้แสดงละครด้วยค่ะ
มีไอดอลอะไรอย่างนี้ไหมในเรื่องการแสดงของเราครับ
ในเรื่องการแสดงก็มีหลายคนมากเลยค่ะ
มีไหม ชื่นชอบใคร อ่าเช่น
แบบว่าพี่เอ่อญาญ่าพี่ใหม่ดาวิกาพี่แพนเค้กค่ะประมาณนี้ค่ะ
แต่นอกจากเรื่องงานแล้วเรื่องเรียนตอนนี้ก็คือเป็นน้องใหม่เลยเฟรชชี่เลยเรียนอยู่ที่ไหน
ใช่ค่ะ เอ่อตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะเอ่อเฟรชชี่ปีหนึ่งค่ะกำลังรอเปิดเทอมเลยค่ะ
คณะอะไรยังไงครับ ครับ
คณะอะไร
คณะอะไร
คณะศิลปกรรมค่ะ
อ๋อก็เกี่ยวกับเรื่อง
ใช่ เอ่อของอลิศเป็นดุริยางคศิลป์ตะวันตกก็ร้องเพลงค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
เน้น สาขา อ๋อซึ่งเราก็ชื่นชอบเลยแล้วแล้วมันตรงนี้
ใช่ค่ะ
ทีนี้มันจะแบ่งเวลายังไงครับกับการเรียนกับการทำงานในวงการบันเทิงที่เราแบบจะมีเรื่องการแสดงเข้ามาด้วย
ค่ะ เอ่ออลิศก็เป็นคนที่ชอบแบ่งเวลาแบบว่าเอ่อเขียนตารางงานไว้อยู่แล้วค่ะแบบว่าถ้าสมมติว่าเรียนก็คืออลิศก็จะเรียนช่วงเช้าเสร็จแล้วก็กลับมาทบทวนหรือว่าถ้ามีงานอลิศก็จะมางานก่อนแล้วก็กลับไปทบทวนต่อค่ะ
เอ๊ะในในแต่ละเดือนมีคอนเสิร์ตเยอะไหมครับ
เยอะอยู่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะมีเรื่อยๆเลยค่ะ
ใช่ไหม
แบ่งเวลาได้ใช่ไหมลูกไม่ชนไม่ทำให้อะไรมันเสีย
เอ่อคือถ้าเราแบบว่าจัดตารางมันก็จะไม่ชนเลยค่ะใช่
เออ ไอ้นี้เราปีหนึ่งเราเข้าไปเรียนค่อนข้างหนักเราลงไปเยอะไหมครับวิชาที่เรียน
เอ่อวิชาเรียนก็เยอะอยู่ค่ะเป็นด้านพวกทฤษฎีดนตรีประมาณนี้ค่ะ
เออ อ๋อ
แล้วเรามีวิธีการดูแลเสียงยังไงบ้างเพราะเราต้องใช้เสียงตลอดเวลาร้องร้อง
เออเราต้อง
เอ่อ
เพลง
คืออลิศชอบดื่มชาค่ะเป็นแบบว่าสดีแบบพอดีอลิศก็อินกับจีนอยู่ช่วงนี้ก็เลยแบบว่าเอ่อดื่มชาจีนตามอะไรเงี้ยค่ะใช่แบบพอมันก็ช่วยเรื่องเสียงด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นแบบว่าน้ำอุ่นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วแล้วแล้วชายี่ห้ออะไรครับ
โอ้โหเอ่อหลายยี่ห้อเลยค่ะ
วะ เออ
อันนี้เป็นเทคนิคเราด้วยความที่เราเป็นวัยรุ่นด้วยเราเรา
เป็นเทคนิคของเราเองทำให้เรา
ใช่
มาหาสนใจดื่มชาเนี่ยหรอ
สิบเจ็ด
ใช่ค่ะจริงๆก็เพราะว่าอลิศไปจีนมาแล้วก็รู้สึกสนใจแบบเวลาที่ดื่มชามันเห็นเขาบอกว่าช่วยลดเรื่องไขมันด้วยไหมคะ
เออ
ใช่ใช่แบบช่วยหลายเรื่องเลยเรื่องผิวอะไรเงี้ยค่ะใช่อร่อยด้วยนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ
อืม คือพอเราเหมือนเข้าวงการแต่อายุยังน้อยมันยังไงบ้างเอ่ยเรา
ก็ได้ดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กๆค่ะใช่แล้วก็ได้ประสบการณ์การทำงานที่เยอะกว่าใช่ค่ะของเขา
อืม อืม
<laughs> ใช่
กดดันอะไรไหมลูกบางทีตอนนี้เหมือนกับการแข่งขันมันอาจจะสูงเนาะเด็กเรียนใหม่หน้าใหม่อะไรมันเยอะมากเลย
อ๋อ คือปกติอลิศก็เออเป็นคนที่แข่งกับใจตัวเองมากกว่าค่ะก็เลยว่ามีกดดันบางงานที่แบบเป็นงานที่ใหญ่ๆอลิศก็ตื่นเต้นบ้างค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
แล้วล่าสุดกับคอนเสิร์ตรายการก็ไปซ้อมมาแล้วด้วยเป็นไง
ไปซ้อมแล้วด้วยคอนเสิร์ต
ใช่ค่ะไปซ้อมมาแล้วค่ะก็วันที่เก้าสิงหานี้ค่ะก็ไปเจอกันได้นะคะ
เออ
แล้วแล้วที่แต่ละเดือนคอนเสิร์ตมีเยอะในส่วนใหญ่ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดครับ
เรื่องต่างจังหวัด
ในกรุงเทพค่ะใช่
อืม คอนเสิร์ตไปซ้อมมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับเล่า moment ให้ฟังหน่อย
ก็อุ๊ยอลิศรู้สึกดีใจเหมือนกันค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้แบบว่าเจอพี่ๆศิลปินเบอร์ใหญ่ของประเทศไทยค่ะก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยค่ะ
ครับ เราร้องกี่เพลงอะไรไงลูก มีเพลงที่ list ไว้ไหมว่า
อ๋อก็มีร้องเพลงสองเพลงค่ะใช่ค่ะ
สองเพลงอ๋อ
แต่เห็นว่าเราต้องเปลี่ยนจากเสียงสูงมาแบบเสียงต่ำด้วย
มาแบบต่ำด้วย
ใช่ค่ะก็มีเปลี่ยนแนวด้วยค่ะก็อยากให้ทุกท่านได้รอฟังค่ะก็ไม่เคยร้องเพลงแนวนี้มาก่อนด้วยค่ะมีเพลงหนึ่งใช่ค่ะ
อื ม
แล้วแล้วเพื่อนเพื่อนโกลเด้นซองอ่ะตอนนี้เป็นไงบ้างได้ได้เจอกันได้ร่วมงานกันบ้าง
เอ่อ ตอนนี้ก็กำลังจะมีคอนเสิร์ต The Golden Song ด้วยนะคะเห็นว่าบัตรหมดแล้วค่ะก็
ครับ
หลายๆท่านก็น่าจะได้ไปดูก็ไปเจอกันที่นั่นเลยนะคะ
อืม
ค่ะ
วันไหนอะไรยังไงครับจัดขึ้นที่ไหนเลย
เอ่อจัดที่รัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะ
วันที่
วันที่วันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดประมาณค่ะสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดค่ะใช่
อ๋ออืม
เดือนอะไร
เดือนนะ
เอ่อเดือนสิงหาค่ะเออ
อ๋อ
เดือนเดือนกันยาค่ะกันยา <laughs> ใช่ค่ะ
กันยาอ๋อโอเคกันยายน ก็ไปติดตามกันได้เนาะ
ติดตามกันได้ค่ะ
อ่าสุดท้ายอยากให้น้องอลิศฝากแบบช่องทางการติดตามแล้วก็ฝากผลงานกับ
ค่ะก็สามารถติดตามอลิศได้ที่ ไอ จี นะคะ อลิศธนสลักษณ์นะคะ A L I C E T H A N U T S A L U K K ค่ะ แล้วก็ YouTube อลิศ Official นะคะ แล้วก็เอ่อ Facebook เป็นอลิศธนสลักษณ์ภาษาไทยนะคะ ก็ฝากติดตามอลิศด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ับ